ให้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยพูดถึงความจำเป็นในการพัฒนาในเชิงพื้นที่ของเขาอะว่ามันสอดคล้องกับเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมของเขาหรือเปล่าสิ่งแวดล้อมข้อจำกัดฐานทรัพยากรที่เขามีมันจะมีทางเลือกอะไรบ้าง
ตามหลักเศรษฐศาสตร์ก่อนการสร้างเขื่อนเขียนเอาไว้ว่าผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการขนาดใหญ่ของรัฐจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเท่าเดิม เป็นหลักการสำคัญที่ใช้แก้ไขปัญหา หรือไม่งั้นก็ต้องเปิดเขื่อนถาวร แต่ถามว่าพอมีเขื่อนมาระยะหนึ่งแล้ว บางคนก็ได้ใช้น้ำแล้วมันจะเปิดได้ไหมก็อีกปัญหาหนึ่ง ถ้าจะเปิดมันก็มีบางคนที่อยากได้น้ำก็มาคัดค้าน คนที่สูญเสียก็เรียกร้อง อันนี้รัฐเองจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการตัดสินใจแก้ไขปัญหา
ควรจะทำอะไรที่มันทำให้ไม่เกิดปัญหาตั้งแต่แรกหลายโครงการมันซ้ำรอยของโครงการเดิมของชีมูลยุคแรกไง แล้วผมคิดว่ารัฐจะต้องจ่ายเงินเยียวยาอีกเยอะเลยคือเยียวยาคนแต่ไม่ได้เยียวยาสิ่งแวดล้อมไม่ได้เยียวยาระบบนิเวศไม่ได้วางแผนที่จะทำให้ลูกหลานในอนาคตเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ทำไมเราไม่คิดว่าจะมีทางออกที่ดีตั้งแต่แรกในการที่จะดีไซน์โครงการร่วมกันมันมีวิธีการที่ในการที่จะได้น้ำมาใช้แนวลำน้ำธรรมชาติเดิมผ่านน้ำมาไปสร้างอันใหม่เลยไม่ต้องมายุ่งกับของเดิมให้ของเดิมมันรักษาระบบนิเวศไปการกำหนดเงื่อนไขให้อุตสาหกรรมจะตั้งใหม่เนี่ยจะต้องเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ของตนเองอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำใช้ต่างประเทศเนี่ยเขารีไซเคิลน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีวิธีเยอะมากมากเลยเขาไม่แชร์ให้คนอื่นคิดช่วยคิดแล้วมีปัญหาปั๊บก็เอาเงินภาษีของประชาชนไปเยียวยา
พี่น้องที่ต่อสู้ไม่ได้เสนอแค่เปิดเขื่อนอย่างเดียวไง เขาเสนอเรื่องชลประทานชุมชน เพราะว่าในเขตพื้นที่นั้นมันมีแหล่งน้ำขนาดเล็กที่อยู่ในแต่ละตำบลแต่ละอำเภอ มีตัวอย่างที่อย่างเช่นกุดขาคีม ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ราศีสไลด์เขาก็ทำเป็นตัวอย่างว่าเขาเขาไม่ได้ใช้น้ำเขื่อน แต่เขาใช้น้ำกุดเขาอุปโภคบริโภค คือเขาจัดการกันเองในตำบลเขาทำได้ เพียงแต่ว่ารัฐจะต้องไปสนับสนุนงบประมาณด้วย ให้ชุมชนเขาบริหารจัดการเองรัฐยอมได้ไหม
กฎหมายสิ่งแวดล้อมที่ฉบับแก้ไขใหม่พูดถึงเรื่อง เอส อี เอ เอ้ยจะทำโครงการอะไรเนี่ยมาดูทางเลือกที่ยั่งยืนที่สุดสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่มันยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดแล้วค่อยไปเลือก โครงการนั้นแล้วค่อยไปทำ อี ไอ เอ พอคิดมาแบบนั้นปั๊บกลับไปเขียนอีกว่าโครงการที่จะต้องพัฒนาเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติอีกแล้วพอจะต้องใช้น้ำใช้พลังงาน พอมีของเสียอะไรออกมาแล้วใครจะต้องรับภาระที่เนี้ยก็ประชาชนเนี่ย กระบวนการสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์มันต้องให้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาได้มา พูดถึงความจำเป็นในการพัฒนาในเชิงพื้นที่ของเขาอะ ว่ามันสอดคล้องกับ เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมของเขาหรือเปล่ามันไม่ได้ถูกออกแบบตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่แรก อยู่ๆมันก็มียุทธศาสตร์ลอยมาเลยแล้วบอกต้องทำแบบนี้แบบนี้มัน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 จะทำให้เกิดปัญหาในอนาคต